อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสาน แปดถึงสิบ มิถุนายน หกหก พร้อมกับอัปเดตจังหวัดที่มีลุ้นฝนในมื้อนี้วันที่ แปด มิถุนายน หกหก ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ แปดถึงสิบ มิถุนายน หกหก ร่องมรสุมกำลังแห้งพัดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเกาะไหหลำประเทศจีนและอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแห้งพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแห้งปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมาลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักแห้งบางแห่งบางพื้นที่สำหรับมื้อนี้แปดมิถุนายนหกหกเฮามาเช็คกันเลยว่ามีจังหวัดใดมีลุ้นฝนฟ้าคะนองสำหรับภาคอีสานมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักแห้งบางแห่งเน้นเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมิโคราชมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสจ้ะพี่น้องขอควรระวังกะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องฝนตกหนักฝนสะสมอาจสิเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและกะดินโคลนถล่มได้เน้นในส่วนของพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนั่นเนาะสำหรับเรดาร์ถ้ามีเรดาร์แจ้งออกมาแอดมินก็จะแจ้งให้ทราบจ้าจึงได้กับฝากกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในเด้อจ้าไปหาบ่เห็นกับพิมพ์คำว่าพยากรณ์อากาศภาคอีสานได้เลยกสิพ้อช่องนี้เว้าภาษาบ้านเฮานี่แหละจังว่าแอดมินกะคนอุบลจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอโทษขออภัยบางเทื่อแอดมินกะฟ้าวฟังเนาะยากลูกพี่น้องเอ้ยไปละจ้าสวัสดีค่ะ